สวัสดีครับ อยู่กับผม Max JJ วันนี้เรามาบรรทุกข้าวโพดนะครับ เราเอาข้าวโพดไปขาย วันนี้เอารถน้องมาครับ เอากระสอบใส่ด้านข้าง ข้าวโพดฝักสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราจอดซื้อผลไม้ข้างทางครับ ผลไม้ป่า ให้พ่อสุเยไปซื้อ คนป่าครับ คนป่า คนป่าไปซื้อผลไม้ป่า อร่อยครับเนี่ย ใครดูแล้วนี่น้ำลายไหลครับ น้ำลายสอ
เรากินให้ดูไหมครับ
ดูครับนี่เดี๋ยว
เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
สุเวนจะกินให้ดูครับ
อุ้ย
โอ้ยเสียดาย
หายหาไปเลย
แค่เห็นนี่ก็น้ำลายไหล นี่ครับ ลูกแฝดลูกแฝด โอ้โหโคตรเที่ยเลย เปรี้ยวมากครับ
วิตามินซีสุดยอด
ปกติแล้ว เม็ดมันจะเข้าคอครับ ยังเปรี้ยว ว้าวเลย เอายวกสิเนี่ย แซ่บดีครับ ยังก็มีครับ
มีหน่อไม้
หน่อไม้ หน่อไม้
มังคุด
นะครับ เราจะขึ้นดอยขี้เถ้อกันนะครับตอนนี้
ดอยสูงจริงๆ
โอ้โห รถคันนี้สวยมากเลยครับเนี่ย
อะไร รถบรรทุกวัว
รถบรรทุกวัวครับ ที่ผ่านไปเมื่อกี้นะ สวยๆ
เนี่ย รถแมคโครภาคแปดเนี่ย เขาต่อเขาจะเพิ่มเลยนี่
แมคโครนี่หนักอ่ะ 20 ตันนะ รถแมคโคร
แมคโครไหน
เขาว่านะ แซงได้หรือเปล่าครับพี่น้อง
แซงเกียร์ไปแล้ว
แซงเกียร์สองไง
ต้องน้อยเกียร์
โอ้รถแบ็คโฮครับ
แม่โคว่า ไม่ต่อยคลองที่คุยนะแม่โค
ฮัลโหล
ก็ว่ายี่ห้อนี้แหละ รถ ชาติละ
เบนซ์
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว ข้าวโพดเยอะแยะ
ก็มาขายนะเดี๋ยวนี้เราเช้าไป
คืน ตราช่างขึ้นตราช่าง เปิดซอสเลยบุเชื่ออะไรปะ
3.90 บาท
สบายก็สิเนียนนะจ๊ะ
แม่ว่าเอาว่าควายชื่อยัง
ว่าเลย
ไอ้ฝากว่าควายชื่อเรา
เล่นเลยจ้าว่าที่สบายก็สิเนียน
ขอโทษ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 
ถึงแล้วเด้อ เดี๋ยวเราจะเอาข้าวโพดลงกัน ให้ เจ้าของข้าวโพดไปทำราคาให้แน่นเนาะ
คุณได้ชัวร์ด้วย
ดูไอ้ทุกคน สูเกมันรอปะครับสูเกมันใส่ข้าวโพดเยอะผมจะให้มันขึ้นไปเทคนเดียว อยากโดนนะไปดูเทมั้งเลย
ไม่คือว่าขายข้าวมาที่ อะไร
สู้ๆนะ เนี่ยถ้ารู้ใจแล้วสิ เสร็จลงไปเปิดท้ายก่อนเด้อ
ได้
เดี๋ยวมีเทวเหรียญ เปิดท้ายก่อน ดูท้ายแล้ว
ชาใบไปบอล ไปแล้ว ไปแล้ว ความเบลอเทอ
เข้าช่าง ช่างออก ไม่ใช่ช่างเข้า ช่างเข้า ช่างออก เดี๋ยวมันก็ออก
เนี่ยจะเป็นเสี่ยแล้วให้ไปรับตังค์ เสี่ยสุเว แล้วเราจะไปรอท่านสุเวตรงร่มไม้ เรามารอกันท่านสุเวตรงร่มไม้นี่นะครับเนี่ย ร้อนมากเลย ใครสนใจข้าวโพดก็ถ้าถึงหน้าข้าวโพดนี่ติดต่อได้นะครับ ดูครับ มันยืนเก๊กอยู่ครับ นู่นนู่น มันยืนเก๊กอยู่ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า ยืนเก๊กรออยู่ครับตอนนี้ เสี่ยสุเวครับ เสี่ยสุเว เนี่ย แต่มันนั่งเงินแล้วเนี่ย โอ้ เป็นเสี่ยแล้ว เป็นเสี่ยแล้ว โอ้ เอาตังค์มาด้วยเนี่ย ดู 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 โอ้โห 9 ตัน 400 3 ตัน 90 ได้เงิน 36,000 โหย
สอง สาม
โอ้โห
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมด 36,756 บาท 57 บาท
ไปครับ ตอนนี้เดี๋ยวสุเรนจะไปเลี้ยงอะไรผมในเซเว่นไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมจะไปจอดเข้าห้องน้ำ อ๋อผลไม้
เลี้ยงอันนี้
ผลไม้
ผลไม้
ผลไม้ป่า มะกอกอะไรสุเรน
มะกอก
มะกอก
มะโจ้
โอเคครับ จะไปกลับบ้านกันละ สุเรนบอกว่าเลี้ยงผลไม้ป่าผม กลับไปเติมน้ำมันสัก 500 บาท อ๋อ
เติมน้ำมันครึ่งลิตร ลดความเร็วแล้ว
ลดทำไมวะ
ป้ายบอกว่าให้ลดความเร็ว วัดหนองแก้ว ปตท. 500 บาทไปแล้ว
ตึ๊ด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 
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดพิธีอย่างเป็นทางการ น้ำหนักคงเหลือ
หนัก
9 ตัน 425 กิโล เด๊ะๆ
เติมน้ำมันแล้ว
อี เดี๋ยวจะละ
500 โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามช่องเอซูเกนะครับ เบต้าทีวี โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ